จะมีใครโชคร้ายเหมือนชายคนนี้ไหม เขาได้ออกเดทกับสาวสวยนางหนึ่งในคืนวาเลนไทน์ ทุกอย่างกำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม แต่ก็ต้องมาสะดุดเมื่อได้พบกระดาษที่มีกฎแปลกๆ มันบอกว่าหญิงคนนั้นอันตรายกว่าที่คิด เขาจะหนีรอดจากเธอได้หรือไม่ เชิญรับฟังได้เลย วันนี้คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ทุกคนรู้ว่ามันคือวันวาเลนไทน์ วันนี้จะเป็นวันที่ดอกกุหลาบขายดีที่สุด ร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลาย จะตกแต่งด้วยโทนสีชมพู หากคุณไปอยู่ในที่สาธารณะ ก็มักจะได้พบบรรดาคู่รักเดินจูงมือกัน หรือยืนถ่ายรูปคู่กับ location เก๋ๆ แล้วอัพลงโซเชียล เพื่อป่าวประกาศให้โลกรู้ว่า กูมีคู่แล้วนะ อันที่จริงผมก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรกับไอ้วันบ้าบอนี่หรอก พอดีผมเป็นคนโสดนะ คิดว่ามันค่อนข้างไร้สาระ กับอีกแค่วันตายของนักบวชคนหนึ่ง ไม่เห็นต้องมาทำอะไรแบบนี้เลย ใครอยากแสดงความรักก็แสดงในวันปกติสิ ใน1ปีมีตั้ง 365 วัน พวกคุณรักกันแค่วันเดียวเหรอ แต่เมื่อเร็วๆนี้ความคิดของผมก็ได้แปรเปลี่ยน พอดีว่าผมบังเอิญไปเจอผู้หญิงนางหนึ่งในแอปหาคู่ เราสองคนคุยกันอยู่ราวๆ2 สัปดาห์ ซึ่งมันเป็นการสนทนาที่ทำให้ผมรู้สึกว่ากำลังจะได้พบรักแท้ของตัวเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เราสองคนคุยกันถูกคอมาก เธอชอบอะไรหลายๆอย่างเหมือนผม บอกฝันดีกันทุกคืน คุยกันแทบตลอดเวลา จนในที่สุดเธอก็ตอบตกลงว่าจะมาพบผมตัวเป็นๆ แล้ววันที่เรานัดกินข้าวด้วยกันก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ หรือไอ้วันวาเลนไทน์ที่ผมเพิ่งบ่นไปเมื่อข้างต้นนี่แหละ ดูเหมือนผมต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ เพราะถ้าไม่ได้วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะได้นัดเจอเธอวันไหน เรานัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมือง ผมยอมลงทุนขับรถข้ามจังหวัดมาหาเธอถึงที่ เมื่อถึงเวลานัด ผมสวมชุดสูทตัวเนี้ยบ ยืนกระดิกเท้ารอหน้าร้านอาหาร รู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นที่ไม่ได้สัมผัสมานาน แล้วทันใดนั้นเองก็มีผู้หญิงนางหนึ่งกำลังเดินตรงเข้ามา ใบหน้านั้นทำเอาหัวใจของผมแทบจะละลาย คุณเคยดูหนังโรแมนติกไหม เวลาที่นางเอกของเรื่องปรากฏตัว ทุกอย่างบนหน้าจอ slow motion ให้เราได้ตกตะลึงกับความงามของนางเอก ตอนนี้ผมรู้สึกแบบนั้นเลย ทุกอย่างรอบๆหยุดชะงัก มีเพียงสาวงามในชุดเดรสกำลังเดินเข้ามา ผมจำใบหน้าของเธอได้ มันสวยยิ่งกว่ารูปโปรไฟล์เสียอีก ไม่น่าเชื่อ นี่ผมกำลังจะได้ออกเดทกับผู้หญิงที่สวยขนาดนี้เลยเหรอ ผมยกมือทักก่อน เมื่อเห็นเช่นนั้นเธอก็เดินเข้ามาด้วยอาการเคอะเขิน ซึ่งตอนนั้นใบหน้าของผมก็คงแดงก่ำไม่ต่างกัน เราทักทายกันพอเป็นพิธี คุณยืนรอนานไหม คุณขับรถมาเหรอ คุณสวยจัง คุณก็หล่อเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็จูงมือกันเข้าไปในร้าน พนักงานยกอาหารมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะ เรานั่งพูดคุยกันอย่างถูกคอ ยิ่งได้อาหารอร่อยๆไวน์ดีๆ บรรยากาศของร้านที่ตกแต่งให้เข้ากับวันวาเลนไทน์ ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอยากกินอะไรเลย แค่ได้นั่งมองหน้าสวยๆของเธอ ความสุขมันก็แทบจะล้นออกมาจากปาก แล้วเมื่อเวลาผ่านไปใกล้จะถึง2 ทุ่ม ผมก็ได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก ปรากฏว่าเธอชวนผมไปกินไวน์ต่อที่ห้อง ตอนนั้นไม่ต้องบอกก็รู้นะว่า ผมคิดอะไรอยู่ รีบตอบตกลงทันควัน ผมก็เพิ่งมารู้เอาวันนี้นี่แหละ วันวาเลนไทน์มันดีแบบนี้นี่เอง ห้องของเธออยู่ไม่ไกลจากร้านอาหารมากนัก ใช้เวลาขับรถไม่ถึง10 นาที มันอยู่ที่คอนโดหรูใจกลางเมือง เมื่อไปถึงเธอก็พาผมขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น3 คุณรู้ไหม ตอนที่อยู่ในลิฟต์เป็นช่วงเวลาที่หัวใจผมเต้นตุบตับ ถ้าผู้ชายคนไหนได้มาอยู่2 ต่อ 2กับว่าที่คนรักที่สวยขนาดนี้ คุณคงอยากกระโจนเข้าไปหาเธอเลยแหละ แล้วในตอนนั้นดูเหมือนเธอจะจับอาการของผมได้ จึงเผยรอยยิ้มออกมา แล้วกระซิบเบาๆว่าอีกแป๊บเดียวก็จะถึงห้องแล้ว เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เธอก็เดินนำผมไปยังห้อง 313 ตอนที่เธอใช้คีย์การ์ดเปิดประตู ผมแทบจะรอไม่ไหว แล้วเมื่อเราสองคนได้ย้ายร่างเข้าไปอยู่ในห้อง ผมและเธอก็เริ่มบทพิศวาสแทบจะทันที ภาพตรงนี้ผมขอไม่บรรยายแล้วกันนะ พวกคุณก็ไปจินตนาการเอาละกัน บทแรกของเราเริ่มขึ้นที่หน้าประตู ก่อนจะไปจบลงที่เตียงนอน ทว่าขณะที่ผมกำลังจะกอด เธอก็บอกว่าเดี๋ยว แล้วขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่ ตอนนั้นผมแทบจะอดใจไม่ไหว เดินวนไปเวียนมาอยู่รอบเตียงไม่ต่างจากม้าคึก อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้วะ ผมกำลังจะได้ไปทัวร์สวรรค์ทั้งค่ำคืน ทว่าขณะที่กวาดสายตามองไปรอบๆเตียง ผมก็ไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งที่อยู่ใต้หมอนใบนั้น และเมื่อลองหยิบออกมาก็พบว่ามันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีข้อความเขียนไว้ยาวเหยียด ตอนแรกผมก็ไม่สนใจมันหรอก จนได้เผลอไปอ่านข้อความที่พาดหัวอยู่บนกระดาษ หากคุณคิดจะมีอะไรกับเธอ ให้ล้มเลิกความคิดนั้นซะ แล้วรีบหนีออกไปจากห้องนี้ ผมชะงักไปชั่วขณะ อะไรวะ ทำไมมีข้อความแบบนั้นอยู่บนกระดาษ แล้วเมื่อผมลองไล่สายตาอ่านผ่านๆ ก็พบว่ามันระบุข้อมูลบางอย่างของหญิงสาวคนนั้น อีกทั้งยังมีกฎข้อปฏิบัติสำหรับเรื่องนี้ด้วย เฮ้ยนี่มันเอาจริงเหรอ ผมรู้สึกขนลุกที่ต้นคอ เรื่องทั้งหมดนี้มันยังไงกันแน่ แล้วทันใดนั้นประตูห้องน้ำก็เปิดออก ผมหันไปก็ได้พบเธออยู่ในชุดอาบน้ำหลวมๆ กำลังเดินเข้ามาหาผมที่เตียงนอน ให้ตายเถอะ หากอยู่ในสถานการณ์ปกติ ผมคงคลั่งไปแล้ว แต่หลังจากได้อ่านสิ่งที่อยู่ในกระดาษแผ่นนั้น กลับรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ผมรีบเก็บกระดาษแผ่นนั้นใส่กระเป๋า แล้วขอเธอใช้ห้องน้ำอย่างสุภาพ ตอนนั้นเธอแสดงสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อย แต่ผมก็ตีเนียนรีบเดินเข้าห้องน้ำอย่างว่องไว ผมดูให้แน่ใจว่าล็อกประตูห้องเรียบร้อย จึงนำกระดาษแผ่นนั้นออกมา แล้วนั่งอ่านมันบนโถส้วม คุณคงเป็นคนที่กำลังจะมีอะไรกับเธอใช่ไหมล่ะ ได้โปรดล้มเลิกความคิดนั่นไปเสีย มันไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะมันกำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสยดสยองที่คุณคาดไม่ถึงเลยแหละ อันที่จริงผู้หญิงคนนั้นมีสามีแล้ว ซึ่งทั้งสองก็ยังคบกันอยู่ แต่ฝ่ายหญิงมีโรคประจำตัวที่รักษาไม่หาย มันเป็นโรคที่ส่งผลให้เธอมีความต้องการทางเพศที่สูงมาก อีกทั้งยังต้องการจากผู้ชายที่ไม่ซ้ำหน้า ส่งผลให้เธอมีพฤติกรรมชอบพาผู้ชายมามีอะไรกันที่ห้อง แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเรื่องทั้งหมดมีแค่นี้ คุณก็คงจะไม่สนใจอะไรใช่ไหมล่ะ เพราะเธอเป็นคนที่จัดว่าสวย คุณเองก็คงชอบใจด้วยซ้ำ แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้ เพราะเธอมีอาการบางอย่างเข้ามาแทรกซ้อน ส่งผลให้เธอทำเรื่องโหดร้ายที่คุณคาดไม่ถึงเลยแหละ จำที่บอกว่าเธอต้องการมีอะไรกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้าได้ไหม ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเธอฆ่าผู้ชายทุกคนหลังจากการมีอะไรด้วย คุณอ่านไม่ผิดหรอก เธอทำแบบนั้นจริงๆ เคยมีผู้ชายถูกหลอกเข้ามาในห้องนี้หลายคนแล้ว ไม่มีใครมีชีวิตรอดกลับมาสักราย แต่คุณโชคดีแล้วล่ะ หากได้อ่านกระดาษแผ่นนี้ ต่อไปนี้ คือกฎที่จะทำให้คุณรอดจากเงื้อมมือของเธอ กฎข้อที่1 จงตั้งสติให้มั่น ห้ามแสดงพิรุธใดๆออกมาทั้งนั้น หากเธอจับได้ว่าคุณต้องการจะหนี เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คุณออกไปจากห้องแห่งนี้ กฎข้อที่2 ปฏิเสธการแตะเนื้อต้องตัว ตอนที่เธอขอไปเข้าห้องน้ำ อันที่จริงเธอเข้าไปเอายาสลบมาป้ายตามส่วนต่างๆของร่างกาย หากคุณเผลอเอาริมฝีปากไปสัมผัสส่วนเหล่านั้น รับรองว่าไม่ถึง10 นาที คุณได้สลบเป็นตายแน่ กฎข้อที่3 หาทางออกจากห้องแห่งนี้ แนะนำให้บอกเธอไปว่า คุณลืมของไว้ที่รถ หรือไม่ก็มีความจำเป็นต้องออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ห้ามบอกว่าคุณจะกลับบ้านเด็ดขาด เพราะถ้าเป็นการออกไปที่นานกว่าปกติ เธอไม่ยอมให้คุณออกไปข้างนอกแน่ กฎข้อที่4 เมื่อออกมาจากห้องแล้ว อย่าเพิ่งหนีกลับบ้าน เพราะเธอจะรู้ว่าคุณตั้งใจหลอกเธอ รับรองว่าคุณต้องถูกเธอแก้แค้นเป็นแน่ เธอจะตามอาฆาต จองล้างจองผลาญให้คุณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด อาจจะไปแจ้งตำรวจว่าคุณข่มขืนเธอ ถึงจะไม่มีหลักฐานเพียงพอจะจับคุณ แต่การขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ กฎข้อที่ 5 ทางเดียวที่จะรอด คุณต้องไปหาผู้ชายที่อยู่ในห้อง 407 เขาเป็นคนเดียวที่รู้วิธีช่วยคุณไปที่นั่น แล้วนำกระดาษแผ่นนี้ให้เขา เขาจะช่วยคุณให้รอดพ้นจากเรื่องนี้ นั่นคือข้อความทั้งหมดในกระดาษ หลังอ่านจบ ผมก็อ้าปากค้าง ร่างกายสั่นเทาด้วยความกลัว นี่มันเรื่องจริงหรือวะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นฆาตกรโรคจิต แต่จะว่าไปนี่มันก็เป็นความผิดของผม ที่ไม่ยอมเช็คเบื้องหลังของเธอก่อน ซึ่งอันที่จริงผมก็ไม่สนอยู่แล้วว่าเธอมีแฟนแล้วหรือเปล่า แค่เธอตอบตกลง ผมก็พร้อมจะพุ่งเข้าหาแล้ว ทำยังไงดีวะ คงต้องทำตามกฎในกระดาษนี่แหละ อย่างน้อยก็ออกไปจากห้องนี้ให้ได้ก่อน ไม่งั้นไม่รอดแน่ เมื่อผมเปิดประตูออกไปก็พบว่าเธอกำลังจ้องมองมา สีหน้านั้นดูหงุดหงิด เธอถามผมว่าทำไมเข้าไปนานจัง ผมก็แถไปว่าท้องเสียนิดหน่อย แต่ดูเหมือนเธอจะไม่สน เดินตรงเข้ามาหาผม แล้วจูงมือไปที่เตียง แต่ตอนนั้นผมบอกปฏิเสธ ใจหนึ่งก็อยากแหละ แต่ก็ยังกลัวตายอยู่ ผมบอกไปว่า นึกขึ้นได้ว่าตัวเองลืมล็อกประตูรถ แต่เธอก็บอกไม่เป็นไร คอนโดนี้ไม่มีขโมยหรอก เมื่อเป็นเช่นนั้นเราสองคนยืนเถียงกันอยู่นาน จนในที่สุดผมก็เดินละไปที่ประตู และบอกว่าจะกลับมาให้เร็วที่สุด ถึงตอนนี้สีหน้าของเธอจะดูผิดหวัง ซึ่งผมก็ภาวนาอย่าให้เธอจับพิรุธได้ เมื่อประตูห้องปิดลง ผมก็วิ่งพรวดออกมา ไปหยุดยืนหอบหายใจที่มุมบันได เกือบไปแล้วกู ไม่น่าเป็นนัดใครมั่วซั่ว หลังจากนี้ก็คงเข็ดไปอีกนาน จริงสิ ยังเหลือกฎอีกหนึ่งข้อ ผมยังไปไหนไม่ได้ เพราะหลังจากนี้เธอคงตามอาฆาตผม ในกฎบอกว่าให้ขึ้นไปหาผู้ชายที่ห้อง 407 ผมเดินขึ้นบันไดไปที่นั่น มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ไม่นานก็ถึง เมื่อได้มายืนอยู่หน้าห้อง ผมเคาะประตูไป3 ครั้ง ไม่นานประตูก็เปิดออก ปรากฏชายร่างใหญ่ใบหน้าเข้มขรึม เขาถามผมว่ามาหาใคร ผมตอบด้วยการแสดงกระดาษแผ่นนั้น หลังจากได้เห็นมัน เขาก็ชวนผมเข้าไปในห้อง ตอนนั้นผมรู้สึกโล่งใจ เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก เขาเล่าว่าตัวเองเป็นคนที่เขียนกระดาษแผ่นนี้ แล้วก็เป็นคนซ่อนมันไว้ในห้องเธอ ทว่าฟังถึงตอนนี้ ผมก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ซ่อนไว้เองเหรอ ถ้างั้นเขาก็ต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบผมแล้วสิ ว่าแต่เขารอดกลับมาได้ยังไงกัน แค่ออกมาจากห้องนั้นก็ยากแล้ว นี่เขายังว่างมาเขียนกฎ แล้วเอาไปซ่อนไว้ในห้องของเธอด้วย ขณะที่เขาเดินไปหยิบบางอย่างในห้องครัว ผมก็ถามไปว่า คุณรู้จักเธอได้ยังไง ทว่าเขากลับทำเรื่องน่าตกใจ ชายคนนั้นเดินกลับมาพร้อมมีดปลายแหลมในมือ จ้องสบตาผมแล้วบอกว่า กูเป็นผัวเธอ